Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
รถขายดีและสภาพสวยๆประจำร้านเข้ามาอีกแล้ว
ใช่ครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคันนี้นะครับเตรียมเงินไว้ให้ดีๆ
อ่ะ
แย่งกันแน่นอนผมการันตีเลย
ครับผมใช่
ตั้งแต่รถเข้ามาครั้งแรกเนี่ยผมลงรูปไป
อ่ะ
หลายๆคนโทรเข้ามาแต่ก็ยังไม่ได้คุยเรื่องรายละเอียดรถเพราะว่าพวกเรามัวแต่ไปเที่ยวอยู่
ครับ เที่ยวอยู่
นะครับเอาเป็นว่านะครับพบกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Toyota Harrier นะครับคันนี้เป็นปี สองพันหนึ่งสามจุดศูนย์
ครับ
V หก
ครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันพิเศษมาก
ใช่ฮะ
เพราะคันนี้แต่งไปก็ผมบอกว่าก็เกือบเกือบเกือบแสนแล้วนะ
เกือบเกือบแสนใช่ฮะของแต่ง
มูลค่าการแต่งเกือบแสนมันเกือบแสนยังไงเดี๋ยวผมให้พี่เบนซ์กับน้องอุ้มเนี่ยพาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมเจ้า Toyota Harrier คันนี้นะ ต้องบอกเลยนะว่า โอ้โห โคตรว้าว ถ้าพลาดแล้วนะ
ใช่
ผมบอกเลยว่าคุณพลาดอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับผม
ขออนุญาตเริ่มจากข้างหน้าฮะ
อ่าขอเริ่มที่กระจังหน้านะครับผมคันนี้ใส่กระจังเป็นแบบ Lexus นะเพิ่มความหรูหราเข้าไปเพราะจริงๆแล้ว
อ่า ใช่ครับผม
Lexus กับ Harrier รุ่นเนี่ยเขาเป็นฝาแฝดกันอยู่แล้วก็ใส่กันได้แบบลงตัวเลยทีเดียว
ครับผมใช่ฮะ ครับผม
แล้วก็คันนี้ทะเบียนอาจจะไม่ได้สวยงามเลยแต่สำหรับผมอะชอบทะเบียนหมวดเก่าๆอย่างเงี้ยครับผมถือว่าก็มีคุณค่านะ
อ่า ครับผม
ครับผมแล้วก็สเกิร์ตข้างเอ้ยสเกิร์ตข้างหน้าครับ
ฮะ
ชิ้นล่างก็สมบูรณ์นะ
อ่าใช่ฮะคือต้อง
สวยๆเลย ไฮไลท์ไฮไลท์นี่ขอให้ดูที่ไฟหน้าเลย
อืม
เดี๋ยวผมเปิดให้ชม
อืม ว่ามาดูกันนะฮะคุณผู้ชมนะว่าไฟหน้านะฮะคันนี้นะฮะว่ามันเป็นยังไงเราได้อัปเกรดอะไรกันมาบ้างนะคุณผู้ชมนี่
นี่เห็นไหม
โอ้โหคุณลองดูดิ
คือจุดที่เขาอัพเนี่ยมีไฟวงแหวน
อ่า
มีไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์
ครับ
แล้วก็มีไฟตรงนี้ที่เป็นแบบแสงแบบสวยๆเลยนะ
ครับ ครับ
สวยงามมาก
ใช่
แล้วก็ทำมาในมูลค่า สองหมื่นกว่าเลยเนอะ
คือ คือผมต้องบอกว่าไฟโปรเจคเตอร์เนี้ยเราทำจากร้านดังมานะฮะผมขออนุญาตไม่ได้บอกชื่อร้านนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ามูลค่าค่าทำไฟเนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะฮะตกแล้ว
ครับ
สองหมื่น กว่าบาท อันนี้คืออย่างแรกที่เราทำไปนะแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะโคตรสว่างผมบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมสว่างมากๆนะกลางคืนนะฮะอ่าลองดู
ใช่ ใช่ นะ สวยนะผมว่าไฟแสงเขาสวยมาก
ใช่ครับผม และสีสันของเขาเนี่ยคุณลองดูดิสวยงามนะผมบอกเลยนะฮะว่าคันนี้เป็น
ใช่
Harrier ที่สีสันนะฮะสวยงามนะสีค่อนข้างเงาหวานฉ่ำมากๆนะคุณผู้ชมต่อมาของแต่งเทพๆอีกอย่างคุณได้อะไรคุณดู
นี่ คือล้อเนี่ยสวยมากเลยนะ
อืม
ล้อเป็นล้อขอบยี่สิบเลยนะครับผมลายเนี่ยคือถ้าผมจำไม่ผิดลายนี้จริงๆมันเป็นลายแบบทรงแบบของทรงโวเซน
ครับ อ่า
ซี วี วงชื่อวง ซี วี สาม
ครับผม
ชื่อลายของเขาแต่อันนี้เขาเอาแบบเขาเรียกของนายางมาติดนะเพื่อให้มันไม่โบ
ครับ อ่าครับผม อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นของโตโยนะยางโตโยพ็อกเซตขอดูปีหน่อยนี่
คุณดู
สัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ด
ใช่ฮะ
ปียี่สิบ
คือต้องบอกเลยว่าคันนี้นะฮะยางใหม่ทั้งหมดสี่ล้อนะฮะคุณผู้ชมและไม่ค่อยได้วิ่งด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใหม่มาก ใช่
อ่ะมาดูที่ปั๊มเบรกอันนี้ต้องบอกตรงๆอันนี้เป็นข้อปั๊มเบรกนะฮะข้อปั๊มเบรกแต่งนะฮะคุณผู้ชมอ่า
ครับผม
ครับต่อมาที่ตัวถังกันบ้างดีกว่านะตัวถังนะอย่างที่เห็นแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะว่าเป็นสี two-tone นะข้างบนจะอ่อนนะข้างล่างจะเข้มนะฮะโอ้สวยงามมากนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม ตัวกาบแนบสนิทนะครับผมไม่มีเพเยอนะสีสวยๆเลย
ครับ และร้านเราคอนเซปต์ตัวถังต้องบางเท่านั้นคุณผู้ชมไม่งั้นเราไม่ซื้อแน่นอนคุณดู
ใช่
หัวจดท้ายบางป่ะโอ้โห
บางเลยทีเดียว
ป้องๆนะฮะคุณผู้ชม
นี่แล้วก็ล้อหลังนะครับก็สภาพสวยงามเช่นกันนะแล้วล้อหลังเขาเนี่ยจะได้ความกว้างมากกว่าล้อหน้าด้วย
ครับ อ่า
แล้วก็ยางนี่เป็นโตโยพ็อกเซตปียี่สิบสัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ดเช่นกันครับผม
เช่นกัน ครับผม
ใหม่มาก
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
นี่ก็ให้โชว์ข้างในเหมือนกันนะครับผมนี่เป็นตาโปรเจคเตอร์ไฟวงแหวนไฟหรี่สีขาว
ครับ อ่า
แล้วก็เป็นตรงนี้ข้างล่างอีกตาหนึ่งนี่สว่างๆนะครับผม
อย่างที่เราบอกนะฮะว่าคันนี้ได้อัปเกรดไฟมาแล้วนะฮะมูลค่าสองหมื่น
สวยงามเลย ครับ
กว่าบาทนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ามาถึงฝั่งซ้ายกันบ้างนะคุณผู้ชมอันเนี้ยบางคนหลายๆคนเขามองไม่เป็นนะฮะน้องอุ้มสอนนี่ว่าเขามองยังไงเนี่ย
ใช่ นี่ ใช่ ก็คือเวลามองเนี่ยถ้ามองจากคนขับมาใช่ไหมครับมันจะสะท้อนลงที่ล้อหน้า
อ่า อ่า
บางทีเราจอดเลียบฟุตบาทอย่างเงี้ยเราไม่มั่นใจว่าเฮ้ยล้อเราจะเบียดแบบ
อ่า มันจะปีนฟุตบาทหรอวะเออ
ฟุตบาทไหม ยิ่งล้อสวยๆอย่างนี้เราคงไม่อยากให้เบียดอ่ะ
ครับผม
ปรับมุมให้ดีคือมีประโยชน์มาก
ผมบอกเลยว่าช่วยได้เยอะนะ
ใช่แล้วก็นี่ present เลยเป็นโตโยแล้วก็ปีสัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ด
โอ้โห
ปียี่สิบเช่นกัน
ผมบอกเลยว่ามูลค่ายางก็สองหมื่นกว่าแล้วนะ
เกินพี่โตโยด้วย
ขอบยี่สิบนี่มีเส้นละห้าพัน ขึ้นนะคุณผู้ชมนะโตโยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ ครับผม
พร้อมๆเลยนะฮะอ่าแล้วก็ตัวถังฝั่งนี้ผมก็บอกแล้วนะฮะว่าร้านเรานี่เน้นคอนเซปต์เดิมบางทั้งคันนะคุณผู้ชมลองดูโอ้โห
ใช่ แล้วก็กาบ
ป้องๆเลย
กาบแนบสนิทสวยงามเช่นกันครับผม
ครับผม สวยตั้งแต่หัวจนท้ายผมบอกเลยว่าคันนี้พร้อมลุยถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะของแต่งมาขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะให้ไว
ใช่
มาถึงด้านบ้านท้ายกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่ขอเริ่มข้างบนก่อนเลยนี่สปอยเลอร์อยู่สวยงามนะครับผมสมบูรณ์ครบเลย
ครับผม ครับ
แล้วก็นี่โลโก้เขาเปลี่ยนเป็น Lexus นะเพิ่มความหรูหราเข้าไป
อ่า ใช่ฮะ
แล้วก็เพจก็ Lexus แล้วก็ชื่อรุ่นของเขาก็คือ
ครับผม
อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย
ครับผม
ก็คือเป็น Lex ลุค Lexus และ
ครับผม
หรูหราเลยทีเดียว
อ่า
แล้วก็ไฟท้ายสภาพสวยงามนะครับ
สวยงามทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่า
ฝั่งขวาสวยงามเช่นกันแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดนะ
ใช่ฮะแล้วก็
แล้วก็นี่ดูปากท่อนะเนี่ยซิ่งมาเลย
อ่ามองต่ำนิดนึง อัปเกรดมาเรียบร้อยนะฮะแต่ไม่ไม่ได้ดังนะคุณผู้ชม
ใช่ คือมันไม่ได้ดังเขาก็คือท่อพักแล้วก็เอาปลายสวยแต่งงานไอ้สวยงามแต่งเข้าไป
ไม่ได้ดังหนวกหูนะ อ่าใช่ครับสวยงามฮะอ่า
แล้วก็นี่มีกล้องถอยนะ
ครับผม
อ่าดูข้างในกันครับผม
อ่าห้องเก็บสัมภาระด้านในครับนี่คุณผู้ชมฮะลองดูนะฮะ
นี่ โล่งๆเลยครับผม
อ่า
สภาพสวยเลย
คือสภาพนะผมต้องบอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรพรมเดิมจากโรงงานทุก
อาจจะ
ใช่
อย่างนะ
มีตำหนิตรงนู้นนิดหน่อย
นี่ตำหนิตรงนี้
อ่าครับผม
นิดนึงนะครับผม
บอกก่อนไม่ใช่หนูกัดนะฮะพอดีว่าเจ้าของเก่าเขาเลี้ยงกระต่าย
<laughs>
<laughs> แล้วเขาก็ต่ายมาไว้ในกรงแล้วก็มันก็
อ่า อ๋อ
ยื่นไปกัดนิดๆหน่อยนะคุณผู้ชม
อ่าครับผมแล้วก็นี่คันนี้ขอนี้ขออนุญาตแจ้งนิดนึงว่าคันนี้ด้วยความที่ว่าเขาอ่ะเคยติดแก๊สมา
อ่า อ่า ครับ ครับผม
แต่ว่าเขาถอดไปนานแล้ว
ใช่ถอดไปนานมากแล้วนะ
ใช่แล้วก็ใช้น้ำมันเนี่ยน้ำมันเป็นน้ำมันเพียวเนี่ยมานานแล้วแล้วก็ไม่มีสะดุด
ใช่ คือต้องบอกว่าการดูแลรักษาเครื่องของเขาเนี่ยนะฮะตั้งแต่เขาถอดแก๊สออกไปนะฮะไม่รู้ว่าเปลี่ยนมือหรืออะไรนะฮะแต่ว่าเครื่องเขาเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะว่ามัน
ครับ ครับผม
firm ขนาดไหนการดูแลเขาดูแลถึงขนาดไหนนะคุณผู้ชม
แล้วก็แจ้งยกเลิกไปแล้วด้วย
อ่าครับผมแจ้งยกเลิกไปแล้วด้วยนะฮะคุณผู้ชมอ่ะต่อมาดูตรงนี้ให้จบก่อนดีกว่า
ใช่ นี่ตรงนี้ดูนี้กัน
อ่ะคุณดู
อ่า
เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะฮะบางคนอาจจะว่าน้อยคุณดูดิ
อ่า
นี่มันคือกระบะเนี่ยคันหนึ่งเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมฮะโอ้โห
ใช่ อ่ะแล้วก็เอาขึ้น นี่ปกติเลย
ใหญ่มากนะเวลาพับลงไปนะกระบะสี่ประตูเลยนะ
นี่ ใช่โหผมนั่งได้เลยเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชมฮะต่อมานะฮะมาชมที่ขุมพลังด้านเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าครับผม
ครับผมคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ อ่า หนึ่ง เอ็ม แซด
ครับ
สามพัน ซีซี นะครับเป็นแบบหกสูบแบบ
ครับผม
V นะ
ครับผม
ก็นี่นะครับดูสภาพเครื่องเลยแห้งๆนะครับผม
อ่าครับผมอ่าคุณผู้ชมนะฮะลองดูนะฮะผมอยากจะให้ดูนะฮะสภาพเครื่องนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือคันหน้าทุกอย่างนะคุณดูนะสภาพทุกอย่างผมบอกได้เลยนะว่าสมบูรณ์มากๆนะ
ครับ ใช
ถึง่คันนี้จะเคยเป็นแก๊สแต่เจ้าของได้ถอดออกไปนานแล้วแล้วก็แจ้งยกเลิกเรียบร้อยนะคุณผู้ชม
ครับ ครับผม
ผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูความสดของเครื่องตัวนี้นะฮะว่ามันสั่นหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมอ่ะ
อ่ะได้ครับผมจัดให้ครับ
เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดูนะฮะคุณผู้ชมนะฮะว่า firm ขนาดไหน คุณดูนะ อย่างแรกนะสตาร์ทเครื่องนะฮะเสียงเงียบเปิดแอร์เรียบร้อยเงียบเครื่องเดินนิ่ง
ใช่
นิ่งมากๆเลยนะคุณดู
อ่ะเบิ้ลนิดนึง
ก็อย่างที่เราบอกนะฮะคุณผู้ชมนะฮะว่าเขาดูแลถึงนะฮะคุณผู้ชมนะไม่ต้องห่วงเลยนะผมบอกได้เลยนะคันนี้เดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วขอนิดนึงนี่สำหรับสายจอดนี่เจ้าของเก่าเขาก็สายจอดนะเขามีนี่ปลั๊ก
ครับ ครับ
ซี เทค มาให้ด้วยนะสำหรับผู้ชมคนไหนมีเครื่องชาร์จไฟ ซีเทค
ครับผมเสียบได้เลย
นะก็เสียบ ได้เลย
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะต่อมานะฮะมาชมด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะขออนุญาตครับเริ่มตั้งแต่แผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับผม
ครับขอเริ่มที่บุนุ่มข้างบนนะนี่เป็นนิ่มๆนะครับผม
ครับผม
สวยภาพสวยงามนะแผงประตูก็สมบูรณ์เลยลายไม้ที่แผงประตูก็สภาพเงาสวยงามนะครับผม
ครับ ครับผม
แผงประตูสมบูรณ์เลยช่องลำโพงไม่แตกหักนะครับ
อ่าครับผม
อ่าดูกระจกไฟฟ้านะครับผมพี่เบนเปิดสวิตช์นิดนึง
อ่ากระจกไฟฟ้าครับผมอ่าขออนุญาตนิดนึงนะฮะอ่าออนสวิตช์ก่อนครับ
อ่านี่ครับผมอ่าลง ขึ้น เนี่ยครับสมบูรณ์นะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้านะครับ
ครับผมกระจกปรับมองข้างไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมฮะไปทางซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม โอ้โหเป็นไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะที่เบาะนั่งด้านในกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมผมต้องบอกเลยนะสวยงามโคตรๆเลยคุณผู้ชมลองดูนะคุณลองดูดิ ทุกอย่างเลยเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะหนังไม่มีชำรุดได้ด้วยทุกอย่างเรียงตัวกันสวยงามมากๆนะฮะโอ้โหทั้งเบาะนั่งนะฮะพนักพิงนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆสวยงามจริงๆนะฮะ
ใช่ นี่เท้าแขนก็สมบูรณ์นะนี่
อ่าเท้าแขนได้ใช่ครับผมอ่าต่อมาที่ดัชบอร์ดหรือคอนโซลหน้ากันบ้างดีกว่านะคุณลองดูนะฮะคุณดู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 
สวยคลิป
สวยใหญ่อลังการงานสร้างมากๆนะ
ใช่
ไม่มีแตกไม่มีขาดเลยคุณดูดิโอ้โหทุกอย่างสวย perfect มากๆนะฮะคุณผู้ชมอ่ามาถึงด้านจอแอร์กันบ้างนะฮะก็คงยังเป็นจอแอร์ของเดิมของเขานะฮะทุกอย่างนะฮะแล้วก็เป็นวิทยุเดิมของเขาทุกอย่างนะฮะลายไม้ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะมีตำหนิเล็กน้อยเท่านั้นนะ
ครับผม ครับผม
ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติฮะครับผม
ครับผม
แล้วตรงกลางเนี่ยคอนโซลตรงกลางเนี่ยคือผมชอบ Harrier มากๆคอนโซลตรงกลางของเขาเนี่ย
มันจะเยอะไปไหนนะ
คือแบบมันเป็นรถครอบครัวมากๆคุณดูนะ
นะหนึ่งช่อง
นะ
สองช่องสามช่อง
โอ้โห คุณดูดิ ไฟแก้วไว้อะไรอีกคุณดู
เอานี่ไปอีกช่องหนึ่งอะนี่
ดูดิ โอ้โห
โอ้จะเยอะไปไหน
ครบเลย
อ่าครับผมอันนี้เราว่าในส่วนของเดิมนะนี่ของแต่งที่เพิ่มก็คืออันนี้
อ่า ครับ
มันจะเป็นเซ็นเซอร์วัดลมยางนะแล้วมันทำงานก็แบบเป็นแสงโซลาร์เซลล์เนี้ยเราไม่ต้องคอยชาร์จด้วยก็ดูค่าลมยางได้เลย
ครับผม
และอีกอย่างที่ผมชอบมากเลยนะนี่คือรถทุกคันผมจะมีเลยคือกล้องหน้ารถ
ครับ
แล้วคันนี้มันพิเศษตรงที่ว่ามีเป็นกล้องหลังแล้วก็มีกล้องหน้าด้วย
อ่า ใช่ครับผม
เราจะเปลี่ยนมุม ก็คือแบบกดปัดได้เลยเมื่อกี้ผมไปดูอันนี้เดี๋ยวตอนรีวิวขับรถเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกทีนึง
อ่า และคือต้องบอกว่ามันเป็นกล้องที่ชัดมากๆโคตรชัดเลยดีกว่าเจ้าของเก่าติดมาแพงมาก
ใช่ ใช
ผมบอกเลยนะฮะคุณผู้ชม
่
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับ
ครับขอเริ่มที่ตรงบุนุ่มตรงนี้นะสภาพสมบูรณ์เลยนิ่มๆปกติเลยนะครับแผงข้างตรงนี้ก็สมบูรณ์นะตรงมือเปิดตรงนี้ไม่มีหักนะครับผมช่องลำโพงสมบูรณ์เลยไม่มีแตกหักนะครับ
ครับผม
แล้วก็มากระจกไฟฟ้านะครับผมลง ก็คือเป็นออโต้นะครับผมเป็นฝั่งเดียวมาจากคนขับเอ้ยมาจากโรงงานนะฝั่งคนขับฝั่งเดียวขึ้นก็เป็นออโต้เช่นกันครับผม
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวลงให้ดูอีกที่ปุ๊บเดี๋ยวดูกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ ปรับไปทางขวาปุ๊บ
เฮ้ยบังอยู่
อ๋อขอโทษอยู่นี่อ่ะ ไปทางขวา เห็นนะ ขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงอ่าครบครับผม
ต่อมาที่เบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดดีกว่าฮะก็คือเบาะคนขับนั่นเองฮะ
ครับ
ยังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์และสวยงามเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะด้ายไม่มีล่นนะฮะ
ครับ
ปีกทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่แข็งมากๆนะฮะคุณผู้ชมนะสวยงามจริงทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
ต่อมาที่ด้านพวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ใช่บอกไฟฟ้า
อ่ะขออนุญาตลืมฮะ
ลืมลืมหยุดหลายวันแล้วลืม
เบาะไป
<laughs> อ่ะบอกบอกปรับไฟฟ้านะครับผมอ่าเดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลัง กระดกหน้านะครับ เนี่ยกระดกขึ้น ลง กระดกข้างหลังนะครับผมขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็พนักพิงนะครับผมนี่เอ็นลง แล้วก็ขึ้น ครบครับ
โอเคฮะมาถึงพวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นพวงมาลัยเดิมนะฮะจากโรงงานนะฮะมีระบบแอร์แบ็กเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีปุ่มดาวอยู่ข้างบนนะฮะปุ่ม shift น่าจะอยู่ข้างล่างนะฮะคุณผู้ชมฮะก็คือเรียกได้ว่าคันนี้เป็น
ครับ
Tiptronic ที่ shift ได้ตรงจากมือนะฮะคุณผู้ชมอ่าสวยงามและใช้งานได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมอ่ะต่อมาที่ด้านไมล์กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะลองดูนะไมล์คันนี้นะสวยๆงามๆนี่ใสๆกิ๊บๆอย่างนี้นะฮะคนนี้นะวิ่งมาเพียง
ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะฮะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะฮะคุณผู้ชมอ่ะต่อมาบนหัวผมกันบ้างดีกว่านะฮะว่ามันมีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยนะฮะ นี่ฮะ ไฟแต่งหน้านะฮะคุณผู้ชมอยู่
ปึ๊บแน่
ขวาอยู่ซ้ายอยู่ครบนะฮะคุณผู้ชม
สายอยู่ ครับ
แล้วก็เก็บแว่นได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมอ่ะ ตอนนั้นยังไม่พอข้างบนหัวผมเนี่ยมีสลูปซึ่งอ่าก็ได้ test ไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมอย่างแรกคือเรากดกระดกก่อน
กระดกกันนี่กระดกปึ๊บ
อ่านี่คือ step แรกนะฮะก็คือจะกระดกให้ระบายอากาศได้นะฮะคุณผู้ชม
ขึ้น ครับผม
ถ้าเราจะสไลด์เราก็กดอีกปุ่มหนึ่งฮะ
กดอีกทีหนึ่ง
ปุ๊บ
อ่า
เป็นไง โอ้โหเปิดปุ๊บนี่โลกเปลี่ยนเลยแดดลงกลางหัวเลยตอนนี้นะคุณผู้ชมว่า
ใช่ <laughs>
คือจะชี้ดูว่ามัน perfect มากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นรางหรืออะไรนะฮะทุกอย่างใช้งานได้อย่างดีและลื่นๆนะฮะสมบูรณ์จริงๆนะคุณผู้ชม
ครับ ลื่นๆเลยครับผม ใช่ นี่ครบสมบูรณ์
มาถึงเบาะด้านนั่งด้านหลังกันบ้างนะฮะแถวสองกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมนะขออนุญาตฮะเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาก่อนครับ
ครับผมก็เริ่มท่อนบนนะครับที่เป็นบุนุ่มนะสมบูรณ์เลยครับผมนิ่มๆเลยแผงประตูข้างสมบูรณ์นะครับลายไม้สวยๆเลยที่เคลียร์บุหรี่ก็ยังอยู่นะครับเพราะมันถอดได้
ครับ อืม ใช่ฮะ
มันก็จะชอบหายคันนี้อยู่สมบูรณ์นะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่องลำโพงไม่มีแตกหักนะครับ
ครับผม
อ่าดูกระจกไฟฟ้านะครับนี่ลง ขึ้นอ่าสมบูรณ์ครับ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านซ้ายของผมกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะอย่างแรกเลยนะฮะที่สะดุดตาก็คือหนังของเขาหนังเดิมโรงงานนะอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะฮะไม่มีขาดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมทุกอย่างนะช่องลำโพงของเขาก็ไม่มีแตกอะไรนะลายไม้ของเขานี่สวยงามจริงนะฮะแล้วก็ที่เขียบบุหรี่ของเขาก็ยังอยู่ก็สามารถถอดออกมาได้เช่นกันนะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
อ่ะต่อมาฮะเทระบบไฟฟ้าครับนี่เป็นไงฮะกระจกไฟฟ้า ใช้งานกันได้อย่างลื่นๆเลยดีกว่านะคุณผู้ชมฮะต่อมานะแถวสองนี่คุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องกลัวเลยนะฮะว่าจะไม่ร้อนเพราะว่าเรามีแอร์อยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
คุณดูนะฮะแอร์ของเขานะฮะปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้นะฮะหรี่พัดลมได้นะเย็นแน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ใช่ ใช่ครับผม
อ่ะต่อมาที่เบาะบ้างนะฮะเบาะดั้งด้านหลังคุณดูดิสภาพของเขานี่ผมบอกแล้วนะฮะว่าสวยทั้งคันจริงๆไม่มีแตก่ไม่มีขาดนะฮะไม่มีแบบตำหนิอะไรเลยนะฮะคุณผู้ชมและได้ก็เรียงตัวกันอย่างสวยนะฮะคุณผู้ชมเบาะนั่งพนักพิงทุกอย่างนะฮะ
ใช
perfect มากๆแล้วของเขาก็แอบมีเท้าแขนเล็กๆด้วยนี่
สมบูรณ์นะ
สมบูรณ์มากๆใช่ครับ
ไม่พอพี่เบนซ์นี่พี่เบนซ์ช่วยผมดึงมาหน่อย
ครับผม อ่ะ
นี่เห็นไหม
เลื่อนนะฮะอ่าใช่ครับผม
มันเลื่อนได้ด้วยนะ เพื่อใส่สัมภาระข้างหลังมันไม่พอ
ครับผมก็คือขยับได้ขยับเบาะแถวสองได้อีกนะฮะ
ใช่ ครับผมนี่อันนี้ด้วยนี่อ่ะเลื่อนในสองข้างนะสมบูรณ์เลย
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเราก็นั่งอยู่ในเจ้า Harrier V หก ขับสี่คันนี้
ครับ
เจ้าสุดหล่อต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหล่อจริงๆ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะให้ดูภายในอีกรอบหนึ่ง
สวยไหมกริบเลย
ดูดิ
สกรีด
ดูจอเธอสิ
อืม
ใช่
จอยังสวยงามนะ
ใช่ฮะ
ใช่
อ่าดูจอหน้ามืดสิ
นี่ติดครบๆสวยๆเลยครับผม
เห็นไหม ติดครบนะพิกเซลติดหมดนะครับคุณผู้ชมเบาะภายในสวยไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชม
ใช่ ครับ
ดูสิโอ้โหสีเธอขรึมมาก
ใช่แล้วพี่ก๊อฟ
และต้องบอกว่าดูสบายตามากดูพรมทุกอย่าง
อืมใช่อืม
สะอาดสะอ้านนะครับคุณผู้ชม
อืม สะอาดตาใช่ครับ
ดูดิ
ผมขอพี่ก๊อฟอย่างได้ไหมเมื่อกี้ตอนที่เรารีวิวข้างหลังอะผมลืมเปิดให้ดูว่าไฟส่องสัมภาระด้านหลังเขาใช้ได้
อ่า อะไร อ่าอยู่ตรงไหน
อ่าอยู่ข้างบนเห็นไหม
สั่งการจากด้านหน้าเหรอหรือว่าไง
อ่าพี่ต้องเอื้อมไปเปิดครับมันยังใช้งานได้อยู่
อ๋อ นี่
นะเมื่อกี้ตอนรีวิวข้างหลังผมลืมกดเปิดให้ดู
โอเค ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
อ่าเฟี้ยวเลย
ใช่
นะฮะอันนี้ก็ใช้งานได้
ใช่
เดี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวนะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ
เปิดความ
แอลอี ดี ป่ะ
ใช่นี่ใส่ แอล อี ดี มาขาวจั๊วะเลยนะ
อ่า
สว่างเลยทีเดียวครับ
จัดไปอ่ะแล้วลองสรุปให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อย
อ่ะนี่ปึ๊บ
ใช้งานได้ปกตินะครับ
ออโต้ด้วยนะลื่นเลยแล้วก็
อ่า เอาปิด
ปิดปึ๊บ
ปกตินะครับคุณผู้ชม
ใช่หรือถ้าแบบแดดร้อนมากไม่ได้อยากรับแสงแดดอะไรก็ปิดมันไปเลย
อ่า
แต่ตอนนี้ขอแสงก่อนผู้ชมจะได้เห็นภายในรถชัด
อ่าขอแสงก่อนใช่ อ่ะ
นี่คือกล้องที่บอกว่าชัดเจนชัดแจ๋วดูสิ
ชัดมาก
คือโคตรชัดเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
ดูสิ
นั่งชัดมากอ่ะ
แล้วรถรถทรงแบบนี้คือมันจะมีปัญหาอย่างบางทีพี่ก๊อฟนั่งข้างหลังผมอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
ถ้ากระจกเดิมอ่ะผมจะมองไม่เห็นข้างหลังเลยเพราะว่าคนผู้โดยสารเขาจะบังเรา
อ่า
อืม
อันนี้กล้องเขาไปติดที่กระโปรงหลัง
เออ
มันก็เลยทำให้เห็นข้างหลังอ่ะเห็นไหมชัดเลย
ชัดมากชัดมากอ่ะ
แล้วผู้ชมอยากเปลี่ยนมุมอ่ะแค่เนี้ย
อืม
อ่าเป็นสองจอได้
เนี่ย
อ่ะ
เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหมันใช้งานแบบดีมากแล้วมันทัดลื่นแบบลื่นปลื้ดเลยอ่ะ
โอ้โห เฟี้ยว
โอ้โหอยากได้แบบนี้บ้างอ่ะซื้อที่ไหนเนี่ย
<laughs> ซื้อสิครับ
เออ
ซื้อรถคันนี้ไงแล้วแกะกล้องไป
<laughs> เออเฟี้ยว
อ่ะตอนนี้รถโล่งขอ
นะฮะ
kick down นิดนึงนะ
อ่ามาดูเรื่องการขับขี่กันนะครับอืม
นี่เป็นไงพลัง
โอ้ ผมกำลังวีหก
อ่า วี หก นะนี่เราวิ่งกันในแบบโอ้ยลองรถ
เฮ้ย
ก็
ล้อขอบยี่สิบด้วย
ใช่แล้วก็เมื่อกี้
อ่า
kick down นะเดี๋ยวขอต่อที่เกียร์ก่อนนะครับผมผลักมาเป็นตัว
ครับ
M นะ
อ่า
มันก็จะเป็นระบบ manual ก็คือเปลี่ยนที่พวงมาลัย
ครับ อ่าครับผม
ตอนนี้อยู่พี่ก๊อฟดูนะตอนนี้มันเป็นขึ้นว่าเอ็ม
เอซีอ่า
สี่ สาม
อ่า
อ่ะรอบได้อยู่นะเดี๋ยวขอเป็นสอง
ครับ
ปุ๊บนี่นะสองปึ๊บ ขอเริ่มที่มือซ้ายก่อนนะเมื่อกี้ผมลงที่มือซ้ายนะ ขึ้นอีกทีปุ๊บขึ้นที่มือซ้ายเห็นไหม
เกียร์สาม
ขึ้นได้ขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้นที่มือขวานะ ปุ๊บเป็นสี่
อ่า
อ่ะแล้วผมจะลงที่มือขวา สามอ่ะขึ้นซ้ายอีกทีอ่ะสี่แล้วลงที่มือซ้ายสามเห็นไหมทุบทุกปุ่มใช้งานได้หมด
อ่า
ก็เรียกได้ว่าใช้งานแบบครบๆนะครับพูดถึงเครื่องเกียร์ช่วงล่างให้กับผู้ชมฟังหน่อย
ใช่ ก็เมื่อกี้เครื่องยนต์ที่ผมคิดดาไปเลยก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยสมบูรณ์แน่นอนกดพุ่งปูดเลย
อืม อืม
แล้วเสียงแบบ วี หก หวานๆนะคำรามพูดหวานๆเลยแล้วก็เกียร์เนี่ยเปลี่ยนนิ่มๆเลยครับก็ทั้งขับด้วยเกียร์ดีอัตโนมัติปกติ
อืม ใช่ฮะ อืม
ก็เปลี่ยนนิ่มปกติ
ครับ
ส่วนพอใช้เป็นหน่วย manual ก็ใช้ได้ทุกปุ่มที่รีวิวให้ดูแล้ว
อืม
ส่วนความสมบูรณ์ช่วงล่างเนี่ยคันนี้แต่งมาผมขอแบ่งเป็นสามอย่างก่อน
อืม
หนึ่งคือความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยสมบูรณ์แน่นอนเนี่ยเราวิ่งอยู่เนี่ยเห็นไหมผมปล่อยมือเนี่ยลงสะพาน เห็นไหมแล้วไม่มีเสียงกุ๊บกับกุ๊บกับเลยคือความสมบูรณ์เนี่ยสมบูรณ์แน่นอน
อืม อืม
ส่วนที่สองคือขอแบ่งความนิ่มนวลไปที่โช้ค
อืม
ตัวโช้คเขาเนี่ยนิ่มนวล
อืม
ยังแบบนุ่มอยู่เลยส่วนอีกสามส่วนที่สามเนี่ยมันจะมีความกระด้างนิดๆมาจากล้อ
อืม ครับผม
พอล้อเขาเนี่ยขอบยี่สิบแล้วยางบางเลยทีเดียว
วางใช่ฮะ
นะครับผมโดยรวมก็ถือว่า perfect ครับ
อืม
ก็คือถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากหล่อแบบนี้ มันก็อาจจะต้องทำใจเรื่องความนิ่มนวลลงไปหน่อยนึง
ครับ
ใช่
แต่รถเนี่ยคือเซ็ตมาหมดแล้ว
ใช่
นะครับมันก็มีความกระด้างเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่ง
ใช่
นะครับยังไงได้รถหล่อแน่นอนและของแต่งรวมทั้งหมดเกือบแสน
อืม ครับ
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาด ต้องบอกคุณผู้ชมย้ำอีกรอบหนึ่งว่าคันนี้รถสวยมากและของแต่งเฉียดแสน
ครับผม ใช่
ซันรูฟหรือ moonroof เนี่ยใช้งานได้ปกติ
ครับผม
ไฟโปรเจคเตอร์สวยงาม
โอ้โห เท่าไหร่แล้ว
โอ้โหเท่าไหร่แล้วแต่งเองมีจุกแน่นอน
อ่า ใช่ฮะ
ระบบแก๊สที่บอกเอาไว้เนี่ยคือยกเลิกไปนานแล้วแล้วก็ได้เครื่องยนต์ที่สมบูรณ์ service วิ่งทางไกลได้เลย
อ่า ใช่ครับ ครับ ใช่
เครื่อง V หก สามจุดศูนย์ ขับสี่แบบ full time
อ่า
สองหกเก้าแย่งกันไปเลย
โอ้โห พี่ก๊อฟถูกมากนะ
หน้าที่ทอง
ผมบอกเลยถูกมากนะ
ถูกไหม
ถูกมาก
นี่ยังไม่เตรียมกับพี่เบนซ์เลยว่าจะเปิดเท่าไหร่
ก็คุณดูของแต่งนี่ล้อเลิฟไฟโปรเจคเตอร์ที่เกือบแสนแล้วอะเท่ากับคุณซื้อตัวรถเท่าไหร่อะ
ใช่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
อ่า ครับ
จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยครับ
ครับผม คันนี้นะฮะ เริ่มต้นดาวที่ ถ้าเกิดเพื่อพี่ก๊อฟขาย สองหกเก้า มันก็จะดาวที่
อ่า
ดาวที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ดาว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นยังจัดไฟแนนซ์ได้นะนะครับ
ครับผม ใช่ อ่า
ลองไปคิดทบทวนกันดู
ครับ
แต่ผมให้แน่นอนว่าไม่เกินคืนนี้
อ่า
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ